จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เถียนมาสูบน้ำ แม่เถียนมาปลูกอ้อย สูบน้ำเฮ็ดไอ้อ้อยน้ำหยดเด้จ้านี่ ปลูกรอบแรกไปบ่เกิดไหมพี่น้องจ้า รอบสองแม่เถียนก็เลยวางสายน้ำหยดแม่จ้า ไปทั่วไฮ่เลยพี่น้องจ้า แม่เถียนวางสายน้ำหยดไปทั่วเลย ปลูกว่างหันบ่เกิดจ้านี่ แม่เถียนเฮ็ดสายน้ำหยดบัดนี้สิเกิดดีปานหยังล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> โซว่าว่างสายน้ำหยดบ่เกิดสิเฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย แม่เถียนแล่นสายน้ำหยดเบิดมื้อมื้อเนี่ย เอาสายนี่คือ สายนี่บ่ สายนี่คือบ่ น้ำคือบ่ไหลเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวแม่เถียนตามไปดูก่อนเนาะจ้ะ แดดกะแดด ฮ้อนกะฮ้อนพี่น้องจ๋า สะเพาะอ้อยบ่เกิดละจ้ะ ฮ้อนแดดโพด แม่เถียนกะแล่นสายน้ำหยดอยู่เบิดมื้อพี่น้อง หยดลงสิล่ะจ้านี่ หยดไปตามแถวตามร่องล่ะจ้าพี่น้องจ๋า เออ แม่เถียนเดินมาตะห้วยตะพุ้น โอ้ย เกียงตั้งอยู่ในห้วยพี่น้อง สายน้ำหยดเดินมาเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ว่างใดไอ้เหี่ยเฮากะยาบเข้าเรื่อยๆล่ะจ้า หยดไประยะยี่สิบเซนล่ะจ้า ยี่สิบเซน ยี่สิบเซน เพิ่นบาให้หยดละยี่สิบเซน รอบสองก็วางสายน้ำหยดเลยล่ะพี่น้อง ไผบอกมันบ่อยากเกิดเนาะจ้าเนาะ แม่เถียนบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ปลูกแต่อ้อยสองเหล่าสองรอบแล้วจ้า
มันต้องปิดสายไหลที่นั่นน่ะ
อืม อุ้ย น้ำคือพุ่งขึ้นแท้พุ้นล่ะ
เป็นสายเดียว อื่นค่อยยัดไป
บ่
เป็นหัวเดียว
สายน้ำพุ่ง
ฮะ ปิดสายไป เพราะว่า
เออ
มันบ่ฮอดพุ้น ค่อยยัดใส่มื้ออื่น เป็นหัวเดียว
อืม พี่น้อง หม่องนี้มันหลุดบ่ มันหลุดติได้ เอ้ย เป็นตาเปียกดีแท้พี่น้องจ๋า ท่อหลุด <laughs> ท่อแม่เถียนหลุดแล้วหม่องเนี่ย น้ำพุ่งขึ้นเลย โอ้มันอันนั้นมันหมุนบ่แน่นพี่น้อง มันหมุนเข้าบ่ไอ้แน่นเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไป ดับเครื่องหมุนใหม่ อ้อยอ้อย วางสายน้ำหยด <laughs> อ้อยน้ำหยดเด้อพี่น้องจ้า ติ๊กติ๊กติ๊กอยู่เบิดมือละจ้านี่ซุ่มดีขนาดเลยพี่น้อง ซุ่มดีขนาดเลยบาทนี่ บ่เกิดบาทนี่แม่เทียงก็สิปลูกมันท่อนล่ะ <laughs> บ่เกิดบาทนี้ปลูกมันเลยเนาะจ้าเนาะ สองเราเลยไหมเราหันสูบน้ำใส่ดินมันแข็งโผดมันบ่เกิดไหมพี่น้องจ๋า บัดนี้ก็เลยว่างสายน้ำหยด ร่วมด้วยช่วยกันหลายคน <laughs> ว่างสายน้ำหยดเด้อพี่น้อง ไปจนสุด สุดไห้เลยจ้ะ สูบสองมือพุ่นแล้วสองสามมือพุ่นแล้วเนาะ หยดไว้นี่เลย สายนี่คือบ่มีน้ำ อ๋อปิดไว้ ปิดไว้ ปล่อยปล่อยที่ละครึ่งติ โอ้ปล่อยใส่แถวยาวก่อน เครื่องก็ตั้งอยู่ไกลๆพุ่นเด้พี่น้องจ๋าอยู่ในห้วยพุ่นเด้อยู่ในห้วยในคลองพุ่น ว่าแม่นน้ำโซลาร์เซลล์เด้น้ำคลองน้ำห้วยเด้จ้ะสูบขึ้นมา เฮ็ดระบบน้ำหยด ใส่เครื่องสูบเอาจ้ะ ใส่เครื่องสูบเอา เฮ็ดสายน้ำหยดนี่ก็ลงทุนบ่หน่อยเด้พี่น้อง ลงทุนบ่แม่นหน่อยๆบาทเด้จ้ะ ดินแปดไร่ สายน้ำหยดแปดไร่ลงทุนบ่ได้หน่อยจ้ะ หลายพันบาท แม่เถียนสิพาเดินไปดูเครื่องในห้วย ว่าสูบมาแตะไกลๆเด้จ้ะ เดินทอมาแตะไกลๆเลย อุ้ย เพื่อสิเป็นระบบน้ำหยดให้บ่แม่นเที่ยวเที่ยวพี่น้องจ๋า ยากคือกันจ้า <laughs> เพื่อสิเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยต่อหน้าต่อหลัง ยากคือกันเฮ็ดแล้วแล้วก็สำบายเนาะจ้าเนาะเฮาสูบไปก็ปล่อยไว้ให้มันหยดเองพี่น้องจ๋า บ่ได้จับสายคืออั่นเฮาเฮ็ดอ้อยน้ำลาด อืม แม่เถียงก็สูบมาจากห้วยจากคลองพู้นล่ะจ้า สูบไปพู้นไกลๆล่ะพี่น้องจ๋าพู้น นี่ล่ะจ้าน้ำ น้ำห้วยน้ำหองน้าแม่เถียนมีมีห้วยมีหองแม่จ้านี่เพิ่นเอิ้นห้วยเนาะจ้าเนาะ <laughs> บ้านแม่เถียนเอิ้นห้วย <laughs> บ่ได้เอิ้นน้ำคลองเด้จ้ะ <laughs> สูบออกจากน้ำคลองน้ำห้วยเนาะพี่น้องจ๋า น้ำแม่ น้ำแม่เถียนมีห้วยมีคลองก็เลยสูบไปเฮ็ดอ้อยน้ำระบบน้ำหยดเนาะจ้าเนาะอุ้ยอยู่ไกลๆพอจ้าดึงไปสูบไปไกลๆพอพี่น้องจ๋า อยู่ไกลปานใดก็เฮ็ดได้เฮ็ดถึงคือเก่าเนาะจ้าเนาะ <laughs> เครื่องมือ ขอให้มีเครื่องมือครบเลยพี่น้อง สิเอาเฮ็ดอันใดให้มันมีเบิดแม่เถียนซื้อไว้เบิดเลยจ้ะ ต้องการอันใดให้มีเบิดเครื่องสูบน้ำก็มี บ่มีแต่น้ำโซลาร์เซลล์ใส่น้ำคลองพี่น้องจ๋า <laughs> แม่เถียนใส่น้ำคลอง อู้ยแม่เถียนบ่ย่างขึ้นไปอีกดอก อ่ะแม่เถียนขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ๋าพาเดินมาชม วิธีเดินสายระบบน้ำหยด เดินไปบักไกลเลยจ้ะเดินจากคอกไปตั้งไกลเลยพี่น้องจ้ะ ขอรับชมคลิปให้แม่เสถียรในเด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้า พี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ